เครื่องซักผ้าฝาบนโตชิบ้านะครับ อาการ ขึ้นโค้ด E1 นะครับ ฟ้องโค้ดขึ้นมา E1 ทุกอย่างปกติ นะครับพอถึงขั้นตอนสปินหรือปั่นแห้งจะฟ้องโค้ดขึ้นมาเป็น ตัว E แล้วก็ เลข1นะครับ มีสัญญาณเตือนติดๆจะแก้ไขยังไงลองมา ดูใน คลิปนี้กันครับ ระบบทุกอย่างทำงาน ปกติดีนะครับ แต่พอถึงขั้นตอนการสปิน หรือการปั่นแห้ง ระบบ จะฟ้องโค้ดขึ้นมาเป็น E1 อาการนี้ เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเครื่องนี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับทางช่องงานซ่อมสารพัดช่างของเดี่ยววรวีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพา ทุกท่านมาตรวจซ่อม เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับโตชิบ้านะครับยี่ห้อโตชิบ้า ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ อาการก็คือ ขึ้นโค้ด E1 นะครับ ซึ่งลูกค้านำมาซ่อมนั้น ข้างหลังนั้น มีหนูเข้าไปกัดแล้วก็ทำรัง ซึ่ง ไม่ได้ใช้มา หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับผมก็ทำการ ต่อนะครับต่อสายทุกจุดนะครับ ต่อสายนะครับ เรียบร้อย ทุกอย่างต่อ เสร็จแล้วก็ทำการ เปิดเครื่องดูนะครับ ทีนี้ เหตุที่เกิดก็คือ เครื่องซักทุกอย่างปกตินะครับ แต่มี จังหวะ ที่จะปั่นแห้งหรือว่าเรา ลัดขั้นตอนมาสั่งสปินนะครับ เครื่อง มีโค้ดแจ้งขึ้นมาเป็น E1 นะครับ E1 นะครับ ดังตัวอย่างที่ มีไว้ข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโค้ด E1 นี้นะครับตามหลักก็คือ เป็น โค้ดที่แจ้งเตือนบอกว่ามีความผิดปกติของ มอเตอร์ drain นะครับมอเตอร์ drain น้ำทิ้งซึ่งจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นะครับ มอเตอร์ drain น้ำทิ้งจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมได้ทำการเช็คมอเตอร์ drain ไม่เสียนะครับ เช็คมอเตอร์ drain ไม่เสีย ระบบ ต่างๆที่อยู่ด้านล่างทำงานปกตินะครับ แต่ก็ยังฟ้องโค้ดขึ้นมาเป็น E1 นั่นคือสาเหตุที่เรา จะคำนวณว่า มันเกิดจากอะไร นะครับเราต้องค้นหาว่ามันเกิดจากอะไร มันมีหลายสาเหตุนะครับบางที ถ้าเราไม่ตรวจสอบ ให้แน่ใจเราไปเปลี่ยนมอเตอร์ drain เลยก็อาจจะ ทำให้ เสียเวลาเปล่าเสียเงินเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูครับ มาดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องสั่ง spin เลยนะครับ สั่ง spin เลยนะครับ คือเราลัดขั้นตอนมาที่ spin นะครับเราจะดูว่า อาการที่เขาฟ้องขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับ มอเตอร์ drain นะครับ ทำงาน คือจะดึง ที่ปล่อยน้ำทิ้ง จนสุดนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำการปั่นนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับมอเตอร์ drain ทำงานดึงที่ปล่อยน้ำทิ้งจนสุดแล้ว แต่ว่าเครื่องไม่ปั่นนะครับ สักพักหนึ่งก็จะแจ้งเตือนว่า E1 ขึ้นมานะครับ ฟ้องโค้ดขึ้นมา E1 ทุกอย่างปกติ นะครับพอถึงขั้นตอน spin หรือปั่นแห้งจะฟ้องโค้ดขึ้นมาเป็น ตัว E แล้วก็ เลข1นะครับ มีสัญญาณเตือนติดๆนั่นก็คือโค้ดได้บอกว่ามอเตอร์ drain ของท่านนั้นมีปัญหาอยู่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แต่ หลังจากที่เรา ได้ตรวจสอบอย่างแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่มอเตอร์ drain นะครับให้เรามาดูนะครับ อาการขึ้น E1 นั้นนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ จากตัว pressure ตัวนี้เสียนะครับและก็ อาการของมอเตอร์ drain เสียเองนะครับ ก็ขึ้น E1 เหมือนกันนะครับ นั่นคือกรณี ที่ขึ้น E1 นะครับบางที หนูกัดสายไฟนะครับทำให้ไฟไม่ วิ่งไปถึงมอเตอร์ drain หรือ อย่างนี้นะครับ ทำให้ไฟวิ่งมาไม่ถึง pressure นะครับ ก็ เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดแล้วก็ต่อ pressure ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาทำการสั่งงานดูนะครับ ตัวเก่านี่ก็ ไม่ได้แล้วนะครับระวังนะครับ โอเคนะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับการทำงานให้ระวังนะครับ การทำงานให้ระมัดระวังเพราะว่าไฟ แรงสูงนะครับ ทีนี้เรามาลัดขั้นตอนดูนะครับ เราสั่งไปที่ สปินนะครับ กดสั่งสปินครับ นะครับ พี่น้องมาดู มอเตอร์เดนดึงนะครับ นั่นคือดึงสุดแล้วนะครับ ดึงสุดแล้วนะครับ ทีนี้ให้สังเกตไปที่ ตรงสายพานนะครับนี่นะฮะหมุนแล้วครับนั่นไงครับ นี่นะครับ ทำการ ปั่นหมาดนะครับ ปั่นหมาดนะครับ ปั่นหมาดปั่นแห้งนะครับทำงานเรียบร้อยครับผม นี่คือ กรณีการตรวจซ่อมนะครับ ในรูปแบบขึ้น E1 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้นะครับ กรณีตรวจซ่อมนะครับเครื่องซักผ้าโตชิบา ฝาบนนะครับ อาการขึ้นโค้ด E1 นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม